สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนเข้าโปรแกรมช่วยเล่นของ WarZ Fantasy นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ให้จัดการหมายเลขเครื่องของโปรแกรมซะก่อน ให้เรามาสังเกตที่เลขเครื่องในเว็บไซต์นะครับ มันจะขึ้นคำว่ายังไม่ได้จัดการเลขเครื่องนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูจัดการเลขเครื่องก่อน เราก็เข้าเมนูจัดการเลขเครื่องแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วเราก็คัดลอกหมายเลขเครื่องนะครับกดโอเค แล้วเราก็กด คอนโทรล วี แล้วก็กดยืนยัน กดตกลง มันก็จะขึ้นว่าจัดการเลขเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วครับผม หลังจากที่เราเช่าโปรมาแล้วเนี่ย เราก็ให้เราแตกไฟล์โปรก่อน โดยการคลิกขวา แล้วก็ extract here หรือว่าแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ หรือเราดับเบิลคลิกเข้าไปเราก็จะเห็นไฟล์อันนี้นะครับผม แล้วเราก็ลากมันออกมา ใส่ที่ desktop หรือว่าโฟลเดอร์ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็รอเข้าไป สังเกตว่าสำหรับ WarZ Fantasy นะครับ ถ้าใครขึ้นคำว่า error fail to open game นะครับ ให้เข้าเกมก่อนนะครับผม ถ้ามันขึ้น error fail to open game แบบนี้ fail to open game นะครับ ต้องเข้าเกมก่อนนะครับ แล้วเข้าโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมก่อน โอเคครับ เราก็กดเข้าเกมไปสำหรับโปร WarZ นะครับ ข้อแนะนำก็คือให้เราเนี่ยตั้งค่า Windows Mode ก่อนนะครับ โดยเราจะปรับตรงคำว่าเมนูส่วนของ Full Screen นะครับ ปรับให้เป็น No นะครับ หรือทำตามคลิปวิดีโอที่แนะนำได้ใน YouTube ทั่วไปนะครับผม การปรับ Windows Mode หลังจากเราปรับ Windows Mode แล้ว เราก็จะสามารถพับจอแบบนี้ได้นะครับ ให้เราเข้าโปรแกรมได้เลย โดยการคลิกขวา Run Administrator เรียบร้อยครับ โปรก็จะติดแล้วเรียบร้อยนะครับผม โดยการสำหรับเซิร์ฟ Fantasy นะครับ เราก็ ปุ่มการใช้งานก็จะเป็นปุ่มขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงนี้จะเป็นการเลื่อน ขึ้นเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ส่วนซ้ายซ้าย ซ้ายขวาครับ ก็จะเป็นเปิดกับปิด ขวาซ้ายขวาขวาเป็นเปิดนะครับ ซ้ายเป็นปิดนะครับ ซ่อนเมนูซ่อนยังไง ซ่อนเมนูก็จะกดปุ่ม insert นะครับ ปุ่ม insert ก็จะซ่อนเมนู ครับผม แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ผมจะมาสอนการเข้าอีกบางเซิร์ฟนะครับ มันจะได้เข้า ตัวโปรก่อน แล้วก็ค่อยเข้าเกมนะครับสำหรับเซิร์ฟ Toy Story นะครับ ก็จะได้เข้าตัวโปรก่อน แล้วค่อยเข้าเกมนะครับ เราก็จะใส่ username ซึ่งก็จะเป็น username ที่เราสมัครในเว็บไซต์ แล้วก็เช่าโปรนะครับ เราก็ใส่ไป แล้วเราก็กด enter นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่ง นะครับ มันก็จะขึ้นสถานะบอกว่า ครับให้เป็น start process นะครับ ให้เราเข้าเกมได้เลยนะครับ ตัวนี้ หากที่หากใครนะครับขึ้น error นะครับ แบบนี้นะครับขึ้นว่า time up นะครับ time up ให้ copy ตัวเลขตรงนี้นะครับ ส่งมาที่ Facebook Fanpage นะครับผม แล้ว ทางแอดมินจะจัดการให้นะครับ หลังจากที่เราเข้าแล้วมันขึ้นเป็นแบบนี้เราก็เข้าเกมได้เลยนะครับ นะครับ โปรก็จะติดแล้ว นะครับ ตัวเมนูก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ตามใจชอบนะครับ ว่าจะได้สีอะไร พวกนี้นะครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ก็ วิธีการซ่อนหน้าต่างเมนูจะเป็นปุ่ม insert นะครับ ครับ กดปุ่ม insert มันจะซ่อนเมนูนะครับสำหรับ เซิร์ฟ WarZ Toy Story นะครับผม